นี่คือบัลลังก์แห่งความฝันมวยปูนเสือครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 หลังจากพ่ายแพ้ให้กับมวยยอดฝีมือดีวันมีโชคภูหงทองไปอย่างน่าเสียดายในไฟท์ที่ผ่านมาครั้งนี้ยอดเพชรแป่งกองปราบจึงต้องโคจรกลับมาพบกับคู่ปรับเก่าอย่างหยกเพชรสอรวมพลเพื่อช่วงชิงตั๋วใบสุดท้ายที่จะผ่านเข้าไปสู่รอบ 4 คนสุดท้าย
ก็ไฟแรกที่ชกกันก็ถือว่าชกดีครับผมแต่ว่าคือแฟนมวยก็มีอยู่สองฝั่งอ่ะฝั่งเชียร์หยกเพชรแล้วก็ยอดเพชร แต่ว่าถามว่าชนะก็คือฉิวเฉียด แต่เราก็ต้องปรับปรุงในเรื่องของการ speed ออกอาวุธความเร็วครับผมเล่นลมเยอะๆครับเพื่อ ที่เราจะได้มีความคล่องตัวครับผม
ครั้งนี้ก็ต้องเดินครับเพราะเขาแรงกายไม่ค่อยดีครับเร็วกว่าเดิมออกเร็วกว่าเดิมครับ
แม้จะเคยชนะหยกเพชรสอรวมพลคู่ปรับเก่าในไฟท์ที่ผ่านมา แต่ผลการแข่งขันในครั้งนั้นก็ไม่ได้ทำให้ยอดเพชรแป่งกองปราบประมาทหรือชะล่าใจในการเตรียมตัวชกในครั้งนี้เลย ตรงกันข้ามเขาเองก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วงและตั้งใจมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะรู้ดีว่าหากพลาดท่านั้นหมายถึงการตกรอบทันที
ก็ลำบากครับเพราะกดดันนะครับถ้าแพ้ตกรอบครับ
ประมาทไหมครับ
ถามว่าประมาทไหมผม ไม่ประมาทครับผมคือเราซ้อมดีเราซ้อมไปเพื่อที่จะเอาชนะครับ
ร่วมเชียร์และให้กำลังใจยอดเพชรแป่งกองปราบผ่านทางแฟนเพจบัลลังก์ฝันคนพลังเสือ